ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดทีวีครับ แล้วก็วันนี้ ผมก็คงจะ มาทุกประจำทุกปีนะครับ จะชวนมาเที่ยว สวนบิ๊กวันโอวันนะครับ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรา เนรมิต มันก็คงจะมีหลากหลายนะครับ ก็เป็นปีหนึ่งที่เราทำเป็นสวนทานตะวันนะครับ แล้วก็จะมีไอ้ดอก ดาวเรืองนะครับ แล้วก็จะมีดอกดาวกระจายดาวกระจายแล้วก็มีหลากหลายสี สีชมพู สีขาว สีบานเย็นสี เหลืองนะครับ ซึ่งสีเหลืองก็เป็นเหมือนกับดอกมะลิ ซึ่งสวยงามมากนะครับ ดอกใหญ่ เรายืนยันว่า ทานตะวันเราก็สวยไม่แพ้ทางลพบุรีหรือสระบุรีนะครับ หรือ ดอกดาวกระจายแล้วก็ไม่แพ้ทางเหนือทางเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ก็เราก็ยังมีพวกสวนผักนะครับ ตามรอบเวทีที่เราจะจัดงานนะครับ แล้วไฮไลท์ที่สุดเราก็คงจะมีเรื่องของ เมลอนนะครับ ซึ่งเป็น ตัวหนึ่งที่เราทดลองปลูกเพื่อจะให้พี่น้องชาวภาคอีสานนะครับ เป็นพี่น้องของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเราว่าร้อยเอ็ดเราทำได้นะครับ ดินถึงแม้ดินเรา ยอมรับว่าดินของเราเป็นดินถมดินไม่มีธาตุอาหาร เป็นดินในด้านของดินดาน มากๆเหนียวด้วยนะครับ เราก็ เอาเป็นว่าจิตใจของเราต้องการพัฒนา ต้องการทำ leader ให้พี่น้องชาวเกษตรกร ได้รับรู้ว่าเรา อย่าหยุดยั้งเราก็ต้องกล้าคิดกล้าทำเดินไปข้างหน้าอย่าหยุดยั้งนะครับเราก็เดินพัฒนาไปเรื่อยแล้วก็ไปสู่ชัยชนะให้เรานะครับวันนี้เราก็ทำได้แล้วนะครับวันนี้จริงๆแล้วก็เรามีการทดลองอยู่ถึง5โรงก็ เก็บผลผลิตออกมาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเราจะชวนไปดูไอ้เรื่องของปลูกผักนะครับ เชิญนะครับเชิญไปตาม ครับก็วันนี้เราก็จะเชิญมาชมเรื่องของไอ้ตัวนี้เป็นน้ำเต้านะครับซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีส่วนมากมันก็จะเป็นภาคเหนือนะครับนี่ลูกขนาดเล็กๆนะครับ ลูกเล็กขนาดนี้ลูกออกมากลางๆแล้วนะครับลูกใหญ่ก็จะหนักมากโตมากนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ก็สามารถเอาไปตากแห้งนะครับแล้วทำเป็นน้ำได้นะครับถ้าเป็นหนังนวนิยายจีนนะครับเป็นเหมือนกับจี้กงเข้าไปใส่เหล้านะครับที่ยกสดใส่เหล้านะครับตัวนี้ก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งที่เราทำขึ้นมาให้เกษตรกรเขาทำว่า ตั้งใจสู่ชัยชนะให้ได้อันนี้ก็เป็นบวบนะครับเป็นบวบไป บวบเหลี่ยมนะครับเป็นบวบเหลี่ยม ครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นโปรดักต์หนึ่งซึ่งเป็นเขาเรียกว่า บวบงูนะครับ บวบงูแต่ว่าตรงนี้เราก็จะใช้ยาว่าเป็นบวบงูจงอางนะครับบวบงูจงอางที่ใหญ่มากนะครับซึ่งยาวเป็นเมตรเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ ที่เกษตรกร มาชมนะครับมาเรียนรู้ได้นะครับเรายินดีให้คำแนะนำทุกอย่างเลยครับขอให้บ้านเราตั้งใจทำนะครับ ที่เป็นพันธุ์ใหม่เป็นสายพันธุ์ไฮบริดนะครับสายพันธุ์ไฮบริดที่เป็นที่ใหญ่มากแล้วเป็นพันธุ์ที่วันนี้มะระขี้นกเนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งที่ต้านอนุมูลอิสระนะครับซึ่ง ตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์จริงๆนะครับ มะระจีนตัวนี้ก็เป็นมะระที่ เป็นพันธุ์ใหม่สำหรับบ้านเรา สำหรับจะใช้ ในการ คั้นน้ำดื่มนะครับแบบดื่มนะครับเป็นตัวนี้เป็นยาชนิดหนึ่งที่เป็นยาเหมือนกับว่า เป็น ยาขมนะครับเป็นแบบมัน ยากินแล้วแก้ร้อนในนะครับ เป็นของเมืองจีนที่เขานิยมชมชอบมากครับจีนชาวไต้หวัน ฟักทองเขาเรียก ฟักทองแฟนซีนะครับพันธุ์พื้นบ้านเป็นแฟงนะครับ เป็นแฟงไส้ตันนะครับ อันนี้เป็นแฟงไส้ตันที่พวกเราก็คุ้นเคยกันนะครับ ตัวนี้จะ เป็นที่ตลาดที่รู้จักกันดีนะครับมะระจีนแบบไปคั้นกินน้ำนะครับเราจะมีมะระจีนที่เรา ไปทำเป็นผัดนะครับหรือเป็น ทาง หมูยัดไส้นะครับ เป็นต้มจืดหมูยัดไส้นะครับอันนี้ ยาวมากคืบ2 คืบเลยนะครับ2 คืบเลยครับ มี ไม่น้อยกว่า40 เซน นี่ก็คือไอ้ ซูกินี่นะครับเป็นพันธุ์ใหม่นะครับที่สำหรับพืชบ้านเราเนี่ย สามารถปลูกได้นะครับแต่ก่อนบ้านเราปลูกไม่ได้นะครับทุกคนก็มองว่าเราทำอะไรเราก็ทำไม่ได้นะครับวันนี้ซูกินี่เป็นพืชที่ เป็นวิตามิน high วิตามิน A high วิตามิน C นะครับ high แคลเซียมนะครับ low calorie นะครับเหมาะสำหรับสุภาพสตรีกินแล้วไม่อ้วนนะครับตัวนี้กินได้ทั้งสดทั้งผัดนะครับ ทั้งสดทั้งผัดทั้งนึ่งทั้งแกงส้มนะครับ วันนี้เป็นสินค้าใหม่สำหรับบ้านเรานะครับ แล้วก็เราเพราะฉะนั้นเราอย่าไป ปลูกอย่างเดียวแบบบางที พากันไปปลูกคะน้าอย่างเดียวหรือผักบุ้งอย่างเดียวหรือเราต้องปลูกหลากหลายนะครับเพราะตลาดจะไม่เต็มนะครับ ครับก็วันนี้ก็เชิญใน ทางสื่อนะครับที่มาเยี่ยมชม ที่มาชมสวนบิ๊กวันโอวันนะครับก็วันนี้ก็เลยต้องให้มาชิมทดลองดูว่า เมลอนของเรานะครับอร่อยหวานกรอบขนาดไหนนะครับอันนี้มันชื่อฟูมูล
ฟูมูลค่ะอันนี้ อร่อยมาก หวาน
ได้ถึงกินเปลือกเลย
กรอบ บอก กินถึงเปลือกเลย อร่อยค่ะ ขอลูก <laughs> 2 ลูกค่ะ <laughs> กลับบ้านอร่อยจริงๆค่ะ ร้อยเอ็ดทีวีอย่าพลาดนะคะ มีโอกาสนะคะแวะมาเลยค่ะที่ บริษัทบิ๊กวันโอวันค่ะทางออก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็ที่นี่ก็จะมีทั้งสวนสวยค่ะแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะคะปลูกพืชปลูกดอกไม้ยังไงให้สวยงามนะคะเพราะว่าเฮียนี่เฮียสมเกียรติบอกว่าไม่ห่วงวิชาค่ะยินดีให้คำแนะนำค่ะ อย่าลืมแวะมานะคะ